สวัสดีครับ พบกับรายการ HaveAniceDay ประจำวันเสาร์นะครับ วันนี้ครับจะเป็นวันที่ลีกภูมิภาคที่2โซนภาคใต้เปิดฤดูกาลนะครับเตะเปิดสนาม และคู่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ รองแชมป์ของภาคใต้เมื่อปีที่แล้วครับ PATTANIFC จะเดินทางไปเยือนชุมพรนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกับทีมปัตตานีว่า ปีนี้พวกเขาพร้อมแค่ไหนครับ เริ่มจากกองเชียร์แฟนคลับของเขาก่อน ปีนี้ในฐานะรองแชมป์ภาคใต้เมื่อปีที่แล้ว เราคิดว่าเราจะทำผลงานได้ดีเหมือนปีที่แล้วไหม
ครับอย่างน้อยที่สุดปีนี้ปัตตานีต้องเข้าในรอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับสำหรับฟอร์มโดยรวมของปัตตานีในปีนี้คิดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว แล้วก็หวังลึกๆว่าปีนี้เราจะเป็นปีแรกของปัตตานีที่จะสร้างความสำเร็จเพื่อนำปัตตานีสู่ดิวิชั่น1ครับผม
นี่เป็นเสียงของแฟนคลับนะครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่าทีมของเขาจะทำผลงานดี แต่ว่าเราต้องไปฟังโค้ชเขาว่าผลงานของปัตตานีในปีนี้จะเป็นยังไง
สู้ไม่เคยถอย ไม่เคยยอมแพ้ PATTANIFC ของเรา สู้มันเต็มร้อย ไม่เคยหวั่นไหวใจ
PATTANIFC ปีที่แล้วเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะรองแชมป์ของภาคใต้ มาปีนี้เปลี่ยนแปลงเยอะเลย นักเตะหลายคนย้ายออกจากปัตตานีไป นักเตะเข้ามาใหม่ สายเลือดใหม่ มีใครบ้างแล้วคิดว่าแข็งแกร่งเท่ากับปีที่แล้วไหม
ก็คือคนแรกเลยก็คือ เจสับอิงเจมงตัวนี้เป็นคนปัตตานีแล้วก็เติบโตที่สวีเดนแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาช่วยปัตตานีก็ใส่เบอร์10ด้วยคิดว่าจะเป็นตัวดาวเด่นของปัตตานีในปีนี้ครับผม
กลัวใครพร้อมสู้และไว้ลาย
ตัวต่างชาติเนี่ยแล้วก็ยังมีเดวิดเดวิดสัน ย้ายมาจากร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้วก็อาเมดทูต้าเป็นดีกรี20 ปีของอียิปต์แล้วก็ อาเมดกัตมานีเป็นดีกรี20 ปีของทีมชาติซีเรียเหมือนกัน คิดว่าปีนี้ กับปีที่แล้วผมคิดว่าแข็งแกร่งพอๆกันครับผมครับ
ปัตตานีมีชื่อเสียงเรื่องแฟนฟุตบอล ทุกนัดในบ้านเต็มสนามทุกนัด โค้ชทำยังไงที่ให้นักเตะเล่นแล้วสามารถที่จะเรียกแฟนคลับเข้ามาเต็มสนามได้แบบนี้
ก็คืออันดับแรกเลยก็คือตัวนักเตะคือเราเรียกนักเตะที่มีความสามารถเข้ามาอยู่ในทีมแล้วก็ การเล่นแล้วก็ต้องเล่นแบบ entertain โดยเฉพาะเล่นในบ้านเนี่ยจะสังเกตว่าปัตตานีเนี่ยจะแพ้น้อยมากส่วนมากจะเสมอกับชนะครับผม
เชียร์เชียร์เราเชียร์กันไว้ ภูมิใจเอารบเมื่อใด ลงสนามไม่เคยกลัวใครพร้อม
ปีนี้คาดว่าทีมไหนในโซนภาคใต้ที่น่ากลัวบ้างในสายตาของโค้ช
ก็คือผมว่าทีมที่มีตังค์ ก็คือ พังงา แล้วก็ยะลา อีกทีมนึงก็คือตรังครับผมเพราะว่า3ทีมนี้10 กว่าล้านครับผม
วันนี้เจอชุมพรคาดหวังว่าไง
ก็คืออย่างน้อย1แต้มครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้ขอ3แต้มเพื่อแฟนคลับปัตตานีครับผม
เชียร์เอาเชียร์เอาเชียร์กันไว้ปืนใหญ่
เอาละครับโค้ชบูนะครับก็เชื่อมั่นว่าปีนี้ปัตตานีทำผลงานได้ดีไม่แพ้กับปีที่แล้วนะครับ คิดว่าปีนี้ สนามเหย้าในบ้านเราเนี่ยจะมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์มากน้อยแค่ไหน
อย่างน้อยที่สุดคิดว่าเต็มอัศจรรย์นะครับส่วนจะล้นหรือไม่ล้นเนี่ยต้องดูคู่แข่งฮะหากว่าคู่แข่งอันไหนที่มาแล้วดีๆคิดว่าล้นสนามครับผม
วันนี้นะครับเราจะจบกันด้วย พลังของ PATTANIFC พลังของตานีนะครับว่าเขานั้นมีพลังมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรามาเชียร์ PATTANIFC
ตานี
Have a nice day.